สวัสดีครับนานาตกปลาทุกท่านนะครับผมเจอผมอีกแล้วนะครับกับโฟก fishing นะครับก็วันนี้เราจะมาตีปลากันนะฮะตามข้างทางเหมือนเดิมครับเราก็ใช้เป็นสมใจครับตอนนี้วันนี้เป็นคอนเทนต์ครับผมจะใช้แค่สมใจแค่ตัวเดียวเหยื่ออื่นยังไม่ใช้ก็มาลองดูครับว่าเราจะได้ไหมครับสมใจน้ำก็เริ่มแห้งแล้วครับตอนนี้น้ำน้อยกำลังปลากำลังกินเลยไปดูกันเลยครับฝากติดตามด้วยครับผมกับสมใจ อะไรติดอะไร ตัวเดียวด้วย สมใจอีกแล้วครับปลาคองนะฮะ ใส่พอได้นะครับ เข้าไปเต็มๆหนึ่งข้อครับผม โอเคเฝ้าด้วยครับผม สมใจ3 เซน ยอด โดนแล้วครับ ไม่หลุด ตัวเล็ก ตัวเล็กเหมือนเดิม ไปแล้วสมใจ โอ้ ขยับเข้ามาใกล้ ช้าๆจะตามทัน โดนแล้วจะหลุดหรือเปล่าไม่รู้ โอเคครับ เป็นกี้ตามกัดอยู่หลายที นี่เป็นเนี่ย สมใจนะครับผมช่อนไซส์พอได้ กัดอยู่3รอบแล้วครับผมนี่ โอเคครับฝากติดตามด้วยนะครับ สมใจนะฮะ
ที่เคยลงที่มานี่ปะ
เคยลงไปแล้วรอบหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวน้องก็ไปดูเนี่ยถ้าปีนไปเดี๋ยวเจอ แรก เยอะไปหมดเลย มีที่หนึ่งใช่ไหม ลงนี้ มีเยอะ ที่ลงไว้ ให้เดียว ให้เดียว สัก3 ขีดได้นะครับผมกับเนี่ย สมใจนะครับผม พอเต็มๆอย่างนี้ไม่มีหลุดนะครับผม สวยๆ โอเคครับผมกับสมใจ3 เซนครับ สุดยอดครับโอเคครับตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับผมก็สรุปผลงานวันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ พอได้กับข้าวเย็นครับมีตัวเล็กตัวใหญ่ปนกันนะครับ ก็วันนี้เราใช้เหยื่อตัวนี้ตัวเดียวนะครับไม่ได้เปลี่ยนตัวอื่นเลยครับก็เป็น เนี่ย สมใจขนาด3 เซน ช่อนชอบมากครับซับทีตีไกล ก็เดี๋ยวฝากนิดนึงครับเรื่องหมวกครับหมวกลุงใหญ่นี่เป็นหมวกรุ่นใหม่นะครับ มีลายเซ็นลุงใหญ่ใส่สบายครับ ไม่ร้อนฮะมีรูระบายอากาศเนี่ย2 แถบ4 รูนะครับ แล้วก็พับได้ด้วยนะครับนี่ ติดมีที่ติดครับปึ๊บพับอย่างนี้ฮะ2 แถบเลยนะครับ ตึ๊บ แล้วก็มีสายฮะปรับได้ครับลูดขึ้นลูดลง เวลาขี่รถไปจะได้ไม่ปลิวนะ คล้ายๆหมวกคาวบอยนะครับ มีวางจำหน่ายแล้วครับผมใบละ180 บาทนะครับหาซื้อกันได้แล้วครับก็วันนี้ยังขอลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมว่าเราจะไปไหนก็ฝากติดตามด้วยครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ